คนนี้
เออเขารักษาดีอะ
ไม่เอาอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ใช่ด้วย
นอนน้อยลง
นี่ เดี๋ยวนั่งไปนั่งฟัง นี่เป็นหมอประจำเหรอ
อืมจำชื่อไม่ได้ขาดทั้งหมด
นั่นเป็นหมอประจำของฉันเหรอ ที่นี่
รักษาได้หมด
ไม่ใช่ มาบ่อยป่ะ
ไม่บ่อยขาด แรกๆบ่อย แรกไม่มีสิ
ถือให้หน่อยเราจะทำนี้ให้ นะ
โอ้ยเลยกูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่มันลอกเฉยๆจะเอาออกให้กัน
เอ๊ะ
ไม่ได้อะไรเยอะแค่มันมีพวก
ให้หมอดู
ก็นอนเยอะอยู่นะ ทำไมเป็นคน แพ้ง่าย แล้วใช้โฟมล้างหน้าอย่างอื่นไม่ได้หรอ ของซันใช่ไหมดีไง
อืมใช่ของที่นี่แหละ
ที่เป็นโฟมเหรอ
ใช่
แต่มันเวลาล้างมันไม่มีฟองไม่ชอบแบบโฟมล้างหน้าที่มันไม่มีฟอง
มีอืม
วันนี้มาปรึกษาคุณหมอเรื่องแพรเป็นสิวข้างหลังสิวข้างหลัง ปกติเป็นแล้วมันก็หายแบบ เป็นเป็นหายหายมันก็หายแป๊บเดียวแต่ว่าเนี่ยคือมันนานมากมันไม่หาย เราก็เลยมาปรึกษา ซันเขาแนะนำว่าเขาเขามาแบบ
ตาย
หาหมอที่นี่ก็เลยลองมาดูนะคะ เม้นไม่ขึ้นเลยจ้ะ ตั้งไว้ตรงนี้แหละ อีสานเลย อีสานเลย
สวัสดี
มันมาเป็นราชไง บอกว่าอยู่บ้านตัวเองไม่เคยเข้าบ้านตัวเองคืออะไรก็บ้าน
วงสะท้อนหรือเปล่าครับ
เข้าพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวพบหมอนะครับทุกคน หมอเรียกแล้วครับเดี๋ยว